สวัสดีเพื่อนๆชาวแกร็บหาดใหญ่นะครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้วิ่งรถ ไฟฟ้านะครับ เพราะว่า เพื่อนก็ถามมาว่ารถไฟฟ้าไปไหนนะครับ เพราะว่าไฟฟ้าผมไปเคลม ไปเคลมมา เกือบเดือนแล้วยังไม่ได้เลย แล้วเลยใช้น้ำมันนะครับ ช่วงนี้ใช้น้ำมันแล้วก็แพงเหมือนกัน ก็คงจะ พูดกันสั้นๆนะครับ สวัสดีปีใหม่ ทุกคนนะครับ แล้วก็ มีคลิปวิดีโอนะครับที่ผมทำขึ้นขึ้นมาเพื่อครอบครัวผมเองไม่มีอะไรหรอกครับ ผมอยากจะทำเพื่อ อยากให้เป็นกำลังใจนะครับ อยากให้เป็นกำลังใจสำหรับ คนที่ขับแกร็บนะครับ ผมได้ติดตามข่าวสารของ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ก็ดี หรือในไลน์กลุ่มก็ดีนะครับ เห็นเพื่อนๆก็มีปัญหากันเยอะ เอ่อ ในตัวผมเองนี่ปัญหาก็ ก็มีนะครับ มัน ไม่เจาะจงรายละเอียดดีกว่า เอาว่าไม่ ไม่ลงลึก แต่อยากให้ทุกคนนะครับ ออกเช้า กลับดึก แล้วก็ทำสม่ำเสมอ งานของคุณจะได้แน่นอนครับ ไม่เกิน สี่สิบห้า งาน คุณไม่เกินแน่นะครับ ในวันที่ฝนไม่ตก ถ้าวันฝนตกคุณก็เกินนะ ก็เอาเป็นว่าสั้นๆนะครับ วันนี้ทำคลิปสั้นๆก็คือ ผมทำคลิปวิดีโอชุดหนึ่งเพื่ออยากให้ เพื่อนๆมีกำลังใจในการวิ่งแกร็บ มีปัญหาอะไรก็ แก้หน้างานกันให้ได้นะครับ ร้านอาหารที่รอนาน ระยะทางที่ไกลนะหรือว่าไม่คุ้มในการเดินทาง ผมอยากบอกเพื่อนๆว่า อันนี้แล้วแต่สไตล์ในการวิ่งนะ ผมบอกนะ แล้วแต่สไตล์ในการวิ่งของแต่ละบุคคลนะครับ ว่า บางคนอาจจะ เขาเรียกอะไรนะ เอารอบงานนะครับ บางคนก็อาจจะวิ่งเอารอบเงินนะ ก็คือ ยิ่งไกลฉันยิ่งชอบเหมือนผม ผมชอบ ระยะทางไกล เพราะว่าผมได้เงินนะครับ เพราะว่าผมกลับบ้าน คือ ทุกอย่างของผม อยู่ที่บ้านนะครับ ผมทำงานแล้วผม ผมต้องการเงิน ผมไม่เกี่ยงเรื่อง เรื่องงาน ผมเกี่ยงเรื่องปักหมุดไม่ตรงอย่างเดียวกับ เอ่อ ติดต่อลูกค้าไม่ได้ <laughs> เท่านั้นเอง ที่เหลือก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ขอให้มีงาน ช่วงนี้งานก็ ก็คล่องตัวดีนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้วิ่งมานาน แต่ก็ มันก็มีงานนะ ถ้าคนที่เขาวิ่งทุกวัน คนที่ พาร์ทไทม์ก็เหนื่อยหน่อย แต่ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนนะ ในชาวแกร็บหาดใหญ่ก็คงจะ คนเก่าๆก็คงจะรู้กันดี ก็ไม่รู้จะพูดอะไร แต่คนใหม่ๆผมก็ อยากจะบอกว่า อดทนครับ แค่ ไม่นานคุณก็วิ่ง งานได้เท่ากับคนเก่า ผมก็ ตัวผมเองก็ ก็ไม่นานนะครับ วิ่งไม่นาน วิ่งไม่นาน ก็ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคน เอาเงิน นะครับ เอ๊ะ จะบอกว่าเอาเงินดีไหมนะ คันหน้าขึ้นมาเลย เอาว่า อยากให้เพื่อนๆนะครับ ติดปัญหาเรื่องอะไรในการทำงาน ถามพี่ๆเก็บนะครับ คนที่เขาวิ่งมานานแล้ว พี่ๆเขาตอบได้หมดนะครับ เพราะว่าเขารุ่นบุกเบิก ก่อนผมอีก ก็อยากให้เพื่อนๆ สู้ ตื่นเช้ากลับดึกแล้ววิ่งสม่ำเสมอ และคุณจะได้ วันละพัน แน่นอน